ทุกคนที่ผ่านมาถ้าใครยังไม่รู้ไม่เป็นไร วันนี้คุณรู้ได้เลยนะว่า เจ้า Canva สามารถทำสิ่งนี้ได้ค่ะ นั่นคือสร้าง quiz พีคมากไม่ว่าคุณนะคะ จะไปออกไปนำเสนอนะ หรือต้องการความคิดเห็นของเพื่อนๆที่ฟังสิ่งที่คุณพูดอยู่นะคะ คุณสามารถ generate quiz generate poll แบบนี้ออกมาได้เลย แล้วให้เพื่อนหรือผู้ฟังทำยังไง แตะไปได้เลยค่ะปั๊บ Quiz Poll how are you feeling today ฉัน ready to go ข้อ A เลยค่ะ หลังจากนั้นคุณจะทำการ survey นะคะ คุณสามารถดูข้อมูลหลังบ้าน คลิกที่แถบเครื่องมือด้านล่างเลยนะ response นะคะ เมนูที่ 2 ตรงนี้คลิกเข้าไปเลย คุณจะเห็นเลยว่า คนที่มาตอบ quiz คุณเลือกข้อ A B C D แต่ละข้อเลือกกี่เปอร์เซ็นต์ว้าวกับสิ่งนี้มาก เพราะว่าจะทำให้งานนำเสนอน่าสนใจขึ้นเยอะเลยค่ะสำหรับใครนะที่สนใจความรู้ดีๆแบบนี้ คุณสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับเราได้เลยนะคะ กับ Speak Spark Present for Future ค่ะ